พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพสิบเอก อัมรินทร์ ผาสุขซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันนี้ 2 สิงหาคม 2568 ที่วัดบูรพาราม ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกนพนันท์ชั้นประดับที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพสิบเอก อัมรินทร์ ผาสุขที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนางสาวลินทิพร วรินทร์วัชระโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ ประชาชนและครอบครัวเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงความอาลัยในความกล้าหาญของผู้วายชนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันอธิปไตยของชาติ ภายในพิธีมีการทอดผ้าบังสุกุลจากหน่วยงานต่างๆ การจัดขบวนอัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทาน การอ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง การอ่านประกาศเกียรติคุณ และประวัติของสิบเอก อัมรินทร์ ผาสุข การประกอบพิธีพระราชทานเพลิง การทอดผ้ามหาบังสุกุลจำนวน5ไตร และการวางดอกไม้จันทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานเพลิงศพยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของราษฎรที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ได้มีหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมอบทุนทรัพย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวของสิบเอก อัมรินทร์ ผาสุขอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ